พ่อใหญ่คะ ดิฉันอายุเยอะแล้วแต่ดูแลตัวเองดีก็เลยดูสวยสง่า น่ารักหลายคนบอกนะดิฉันชอบไปทำบุญค่ะตั้งแต่สามีเสียมา และมีพระอาจารย์รูปหนึ่งองค์หนึ่งค่ะ มาขอไลน์แล้วก็บอกว่าชมว่าดิฉันสวย แล้วก็เที่ยวส่งไลน์รูป ลามกบ้างรูป สื่อ ไปทางลามกบ้าง ดิฉันจะทำยังไงคะ จะทำยังไงกับมัน ท่านอาจารย์รูปนี้คะ โอ้ยแม่ออกคุณโยมคุณบ้า <laughs> เขาจะหลอกแดกมึง <laughs> พระมันไม่ใช่พระอิฐพระปูนรู้ไว้ด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปส่งข้าวให้มันแดก หาคนแก่ๆไปเลี้ยงดูไปบูชายังดีกว่า ถ้ามีเยอะก็แจกพวก เขาเรียกอะไรล่ะเปราะบางยากไร้ก็ได้บุญเหมือนกัน ไม่ใช่มึงไปชอบพระหรือ <laughs> ฟังฟังดูแล้วเนี่ยมัน สองแง่สองง่ามสามง่ามนะ ตัวเองไปชอบพระแล้วก็บอกว่าพระมาชอบตัวเองแล้วไปให้ไลน์เขาทำไม ก็รู้อยู่ว่าพระเขาเหงาเขาไม่มีคู่เขาว้าหวีเขาโสด ตัวเองก็รู้ตัวว่าตัวเองสวย แล้วจะดึงตัวเองเข้าไปยุ่งกับเขาทำไมหรือว่า ตั้งแต่ผัวเสียนี่จิตใจแปรปรวน ก็เลยจะ เอ็นเอียงมาชอบพระกันสักนิดสักหน่อยลองดูอะไรพวกนี้ ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอก ออกมาซะลบลายนั้นทิ้งไป ถ้าอยากมีชีวิตที่สดใสต่อไปสดสวยต่อไป ให้ลูกให้หลานได้ ยกย่องกราบไหว้นับถือต่อไปก็ ลบพระนั้นออกแล้วไม่ไปไม่ต้องไปหรอกวัดอันนั้นวัดที่ไหนล่ะบอกหน่อยที่ จะไปดู ว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงจะได้มาพูดต่อ โอเคไหมชัด จบ